TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ฝรั่งทึ่ง คนไทยเป๊ะมาก ขนาดเรียงสินค้า ก็ยังดูเป็นระเบียบสวยงามจนน่าเหลือเชื่อ คลิปนี้อาจารย์จะพาทุกคนไปฟังความเป๊ะและความมีระเบียบของคนไทย ที่ทำให้ฝรั่งมังค่าต้องทึ่งจนตาค้างกันนะคะ โดยต้นเรื่องนั้นเป็นของหนุ่มอังกฤษที่ชื่อว่าลุคแมทธิว พ่อหนุ่มคนนี้เข้ามาท่องเที่ยวอยู่ในเมืองไทยของเราได้พักใหญ่ ๆ แล้ว และในช่วงที่เขาเดินทางไปเที่ยวอยู่ที่หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เขาก็ได้แวะไปเดินจับจ่ายซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตในศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินด้วย ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็น่าจะเป็นแค่การไปเดินซื้อของตามซุปเปอร์มาร์เก็ตปกติทั่วไป แต่ปรากฏว่าหนุ่มแมทธิวนั้น ทึ่งกับการจัดเรียงสินค้าตามชั้นวางสินค้าภายในซุปเปอร์มาร์เก็ตเอามากๆ ซึ่งจริงๆ แล้วเขาน่าจะเห็นมาจากหลายที่ในเมืองไทยแล้ว แต่พอเริ่มเห็นบ่อยๆเข้า และแปลกจากสิ่งที่เขาเคยเห็นในบ้านเกิดของตัวเอง เขาก็เลยจับมาทำเป็นคลิปซะเลย โดยในคลิปนั้น เขาได้ถ่ายให้เห็นสินค้าต่างๆ ที่ถูกจัดวางอยู่ตามชั้น และเขาก็ได้พูดบรรยายเอาไว้ในคลิปว่า ห้างในประเทศไทยน่าทึ่งมาก ทุกคนดูนี่สิ ดูว่าพวกเขาจัดเรียงสินค้าได้สมบูรณ์แบบ เป็นระเบียบ และ perfect ขนาดไหน สินค้าทุกชิ้นถูกจัดเรียงโดยหันหน้าออกมาแบบพร้อมใจกันเป๊ะมาก พวกเขาใส่ใจในทุกรายละเอียด พวกเขาจะเรียงสินค้าได้อย่างยอดเยี่ยมและน่าทึ่งที่สุด พวกเขา perfect จริงๆ ผมชอบซุปเปอร์มาร์เก็ตของพวกเขาแบบสุดๆไปเลย และหลังจากที่หนุ่มแมทธิวได้เผยแพร่คลิปนี้ไปแล้ว ก็มีเพื่อนๆจากทั่วโลกเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ซึ่งก็มีหลายๆ คนสงสัยว่าที่ต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศทางแถบยุโรป เขาไม่ได้จัดวางสินค้าให้ดูเป็นระเบียบสวยงามเหมือนกับบ้านเราหรอ ซึ่งตัวหนุ่มแมทธิวได้มาตอบคอมเมนต์เอาไว้ด้วยว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับเขา และที่บ้านเขาก็ไม่ได้เรียงสินค้าให้เป็นระเบียบสวยงามเหมือนกับที่เขาเห็นในเมืองไทย คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไว้ในช่อง I am Luke Matthew ตั้งแต่วันที่ 29 กุมภาพันธ์ พศ 2567 ที่ผ่านมา และจนถึงตอนจะทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 300,000 วิว และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ทุกคนดูสิ การจัดเรียงสินค้าของพวกเขา มันดูสวยงามเป็นระเบียบมากๆ ดูแล้วน่าไปเดินซื้อของจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตในซิดนีย์ออสเตรเลีย ไม่ได้เป็นแบบนี้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันแตกต่างจากประเทศอื่นตรงไหน ทุกประเทศก็มีของทุกอย่างขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันไม่ใช่หรอ ประเทศไทยแค่โชคดีที่มีพื้นที่ในการจัดวางสินค้ามากกว่าก็เท่านั้นเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุดยอดจริงๆ สมแล้วที่เป็นดินแดนแห่งอาหาร ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะ ชั้นวางสินค้าของห้างร้านในเอเชียทั้งหมด ก็ได้รับการจัดวางอย่างเป็นระเบียบและดูสวยงามแบบนี้เหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อังกฤษแตกต่างจากที่เมืองไทยมาก แตกต่างแบบคนละเรื่องเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ การจัดเรียงสินค้าที่ดูเป็นระเบียบสวยงาม ช่วยดึงดูดลูกค้าได้เยอะเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เห็นแล้วมันสบายตา น่าซื้อใช่ไหมล่ะ แล้วมันแตกต่างจากบ้านเกิดของคุณมากไหม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมยอมรับเลยว่า เมืองไทยมีทีมงาน มีพนักงานที่คอยดูแลเรื่องแบบนี้ ขั้นเทพมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเขาทำการบ้านดีมาก เพราะว่าตำแหน่งของการจัดวางสินค้า มีผลต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้าด้วยเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้ นั่นไม่ใช่แค่ชั้นวางสินค้าแล้วนะ แต่มันเป็นตู้โชว์ต่างหาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่อังกฤษไม่ใช่แบบนี้เลย พริงเกิลจะถูกวางปะปนกันมั่วไปหมด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันคิดว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตในโลกนี้ เขาก็เรียงสินค้ากันแบบนี้ไม่ใช่หรอ มันน่าแปลกตรงไหน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเชื่อว่าการวางสินค้าของพวกเขาจะต้องถูกคำนวณมาเป็นอย่างดีแล้วแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ การที่เขาเรียงสินค้ากันแบบนี้ มันช่วยให้เราหาของได้ง่ายขึ้นนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันทำให้น่าซื้อค่ะ มันคือสิ่งที่ควรจะเป็น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่บ้านเกิดของคุณไม่ใช่แบบนี้หรอ พวกเขาไม่ได้ทำแบบนี้หรอ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ และพวกเขาก็จัดวางขนมสำหรับเด็กเล็ก เอาไว้ที่ชั้นล่างสุด เพื่อให้ได้รับความสนใจอย่างเต็มที่จากเด็กๆอีกด้วย พวกเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันดูน่าทึ่งใช่ไหมล่ะ แค่ฉันได้เห็นจากคลิปของคุณ ฉันยังทึ่งเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตในฝรั่งเศสก็เรียงสินค้าแบบนี้นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ บางทีมันก็เป๊ะเกินไปจนไม่กล้าหยิบเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือความแตกต่างของการ train พนักงาน และความเอาใจใส่ต่องานที่ตัวเองรับผิดชอบด้วยค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันเป็นเรื่องปกติของเอเชียเลยนะ ยิ่งถ้าคุณได้ไปเห็นที่ญี่ปุ่นด้วยนะซุปเปอร์มาร์เก็ตของไทยจะดูยุ่งเหยิงไปทันที ความคิดเห็นต่อมานะคะ ห้องของฉันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนกันนะ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคุณจะแวะมาชม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ภาษาไทยเรียก เป๊ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันสะท้อนว่าคนไทยเป็นคนละเอียด มีวินัย ไม่งั้นผู้บ่าวฝรั่งเพิ่นไม่ crazy แบบนี้หรอก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไปซื้อของ ถ้าหยิบมาดูแต่ไม่ซื้อ เวลาคืนก็จะจัดให้เหมือนของเดิม หรือถ้ามีขวดไหนเบี้ยว ก็จะช่วยจัดให้เหมือนเหมือนกัน มันดูสบายตาดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ เวลาไปเจอของที่เรียงไม่ตรง บางทีก็ช่วยจัดให้มันตรงนะ เพราะเห็นแล้วมันหงุดหงิดต้องจัดให้ตรง ความคิดเห็นต่อมานะคะ จริงนะ เราชอบไปเดินเพราะดูแล้วเจริญตา ถึงจะไม่ได้อะไรติดมือกลับมาก็ตาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขนาดเขาเรียงดีเรียงสวยเรียงเป็นระเบียบแบบนี้ หลายๆคนยังหาของไม่เจอเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนจัดเรียงสินค้า จบศิลปากรครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมืองนอกเมืองนาเขาไม่เรียงแบบนี้หรอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่ต่างประเทศเขาก็เรียงกันแบบนี้นะ แต่ไม่เติมของเร็วเหมือนกับที่บ้านเรา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไม่เคยรู้สึกว่ามันจะพิเศษตรงไหนเลย จนได้ไปเห็นคลิปของคุณนี่แหละ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เดี๋ยวก่อนนะ คุณทำซะฉันงงเลย ที่อื่นไม่ได้เป็นแบบนี้หรอ ฉันไปเที่ยวมาแล้วหลายประเทศในเอเชีย พวกเขาก็วางสินค้าแบบนี้นะ หรือว่าทางยุโรปไม่ได้วางแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่อื่นฉันไม่รู้นะ แต่นี่คือเรื่องปกติสำหรับซุปเปอร์มาร์เก็ตในประเทศไทย และฉันก็ชอบที่พวกเขาทำแบบนี้มากๆ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ฉันเป็นคนไทยนะ และภาพที่คุณเห็นมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับเรามากๆ และฉันก็เพิ่งจะรู้ว่า เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องน่าทึ่งสำหรับชาวต่างชาติไปซะอย่างนั้น ฉันขอให้คุณสนุกกับการท่องเที่ยวในประเทศไทย ประเทศไทย ยินดีต้อนรับค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และจะหาในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ